4 นาทีสุขภาพกับเภสัชขอบอก
เมื่อคุณดูคลิปนี้จบคุณจะได้รู้ว่า 1. 5 ข้อในการปรับโภชนาการเพิ่มน้ำหนัก 2. เทคนิคที่ใช้จริงสำหรับการเทรนลูกเทรนเวลาเพิ่มน้ำหนัก 3. คำตอบที่ว่าอาหารเสริมสามารถเพิ่มน้ำหนักได้จริงหรือไม่
แอมทำ IG นะคะ ใน IG ส่วนใหญ่จะพูดถึงเรื่องของการลดน้ำหนัก แต่ก็มีหลายคนนะคะที่ต้องการจะเพิ่มน้ำหนักแล้วไม่สามารถเพิ่มได้ กินอาหารเข้าไปเพิ่มมากขึ้นจนกลายเป็นจุกเสียดแน่นท้อง หรือกลายเป็นว่าเวลาเจาะเลือดนะคะ ค่าน้ำตาลสูงและค่าไขมันสูง วันนี้แอมก็จะมาพูดถึงวิธีการเพิ่มน้ำหนักแบบถูกต้องถูกวิธีค่ะ
5 ข้อโภชนาการเพิ่มน้ำหนัก
1. จัดตารางออกกำลังกายหลายคนนะคะที่ต้องการจะเพิ่มน้ำหนักเนี่ยจะหลีกเลี่ยงการออกกำลังกายเลย อย่างลูกเทนนะคะ เวลาแอมที่สัมภาษณ์เนี่ยแอมก็จะพบว่าเกือบ 100% เลยที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักนะคะ ไม่เคยออกกำลังกาย เพราะคิดว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะยิ่งทำให้น้ำหนักเรายิ่งลดลงหรือเปล่า การออกกำลังกายที่ถูกต้องนะคะ ไม่ใช่การออกกำลังกายที่ออกไปมั่วๆ การออกกำลังกายที่ถูกต้องคือการเพิ่มกล้ามเนื้อให้มากขึ้น การเพิ่มกล้ามเนื้อให้เน้นไปที่การโฟกัส weight training ค่ะ โฟกัสที่กล้ามเนื้อมัดใหญ่ก่อน ไม่จำเป็นต้องออกไปทั้งหมดทั้งตัวทีเดียวก็ได้นะคะสำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะคะ
Okay.
ให้เลือกการออกกำลังกายมัดใหญ่ๆก่อน เพราะมันจะส่งผลได้ไวนะคะ เช่นก้น หลัง หรือกล้ามขา 2. ลดการ cardio ลงหรือการ cardio แบบวางแผนสำหรับคนที่ต้องการเพิ่มน้ำหนักนะคะ เท่าที่แอมมองเนี่ยชีวิตของคนส่วนใหญ่นะคะ จะค่อนข้างเป็นคน active อยู่แล้ว หรือไม่งั้นก็เป็นคนที่มีการออก cardio เพราะว่าชอบ การออกกำลังกาย cardio ที่พอดีสำหรับให้หัวใจกับปอดเราแข็งแรงจะอยู่ที่ประมาณ 120-150 นาที เราแบ่งเวลาแบบนี้ไปแล้วเอาเวลาบางส่วนมา weight บ้างค่ะ 3. จัดให้มีวันพักด้วยสำหรับการออกกำลังกายก็ไม่ใช่ว่าออกกันไป 7-8 วันเลยนะคะ อย่าลืมว่าเราต้องมีวันพักด้วยอย่างน้อยสัปดาห์ละประมาณ 2-3 วัน เพื่อให้ร่างกายของเรา recover 4. เพิ่มความถี่ในการกินอาหารค่ะ ส่วนใหญ่เวลาที่แอมเจอลูกเทรนนะคะ เขาก็จะกินอาหารบางคนกิน 2 มื้อบางคนกิน 3 มื้อ เหมือนถ้าเกิดว่าจะกินปริมาณต่อมื้อให้มันมากขึ้นมันก็อิ่มหรือจุกค่ะ เราใช้วิธีเพิ่มความถี่ในมื้ออาหารค่ะ เพิ่มไปค่ะวันละประมาณ 200-300 กิโลแคลอรี่ต่อวัน กินอาหารมื้อหลักนะคะ
Okay.
เป็นไปตามปกติในปริมาณที่เท่าเดิมเพื่อทำให้เราไม่อิ่มหรือไม่จุกเกินไป แล้วแทรกมื้อย่อยค่ะ อย่างลูกเทรนคนนี้นะคะ แอมก็ใช้วิธีแทรกเบรกเข้าไปนะคะ อย่างเคสนี้ก็คือแทรกเบรกเช้าแล้วก็แทรกเบรกบ่ายเข้าไป ก็จะทำให้เขาสามารถได้แคลอรี่เพิ่มมากขึ้น 5. โฟกัสที่มื้อหลักค่ะสำหรับมื้อหลักนะคะ พยายามทำให้มันครบอาหารทุกหมู่นะคะ โดยเฉพาะการกินโปรตีนนะคะ อย่างน้อยนะคะ ให้กินโปรตีนอยู่ที่น้ำหนักตัวนะคะ คูณ 1 เช่นน้ำหนักตัว 50 กิโลกรัมก็กินโปรตีนอยู่ที่ประมาณ 50 กรัม ซึ่งน้ำหนักตัวที่พูดถึงนะคะ ไม่ใช่น้ำหนักตัวปัจจุบันนะ แต่เป็นน้ำหนักตัวที่เป็นขั้นต่ำของค่า BMI แอมสอนวิธีการคำนวณแล้วนะคะว่าคนเรานะคะถ้าเกิดมีส่วนสูงเท่านี้ค่า BMI ปกติจะต้องมีน้ำหนักต่ำสุดที่เท่าไหร่ วิธีการคำนวณอยู่ในลิงก์ด้านบน แล้วก็ทิ้งลิงก์ไว้ใน description box ด้านล่างด้วยนะคะ
เทคนิคที่ใช้จริงสำหรับเคสเพิ่มน้ำหนัก
สำหรับบางเคสนี้คะอย่างเคสนี้ที่เป็นลูก train แอมนะแอมก็เห็นว่าเขาเป็นคนชอบกินผลไม้แอมก็ใช้วิธีการแทรกผลไม้ลงไปในมื้อเบรกเลยทำให้พลังงานของเขาว่าเพิ่มมากขึ้น หรือถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบกินพวกเนื้อสัตว์เท่าไหร่ ก็เปลี่ยนมากินพวกนมโปรตีนสูง หรืออาจจะเป็น pea protein powder หรืออาจจะเป็น whey protein ก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครชอบอะไร หรือจะกินเป็นพวกถั่ว อัลมอนด์ถั่วพิทาชิโอเม็ดทานตะวันเม็ดฟักทองอะไรแบบนี้ก็ได้ ของที่มันพกติดตัวไปได้ตลอดอะค่ะ ติดกระเป๋าไว้ เวลาที่เราจะกินแล้วก็หยิบฉีกซองแล้วก็หยิบมากินได้เลย อาหารเสริมสำคัญหรือเปล่า อย่างที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียเยอะแยะมากมายนะคะ เราจะพูดถึงอาหารเสริม ว่าตัวอาหารเสริมเนี่ยกินแล้วสามารถเพิ่มน้ำหนักได้ อย่างบางคนนะคะก็อาจจะต้องกินวิตามินเสริมบ้าง ถ้าเกิดว่าขาดวิตามินกินพวกผักผลไม้น้อย แต่ถ้าถามว่ามันจำเป็นไหมอาหารเสริมนะคะ มีไว้เพื่อเสริมอาหารในตอนที่เรากินอาหารไม่พอเท่านั้น ถ้าเกิดเรากินอาหารที่เป็นอาหารหลักพออยู่แล้วอาหารเสริมคือไม่จำเป็นค่ะหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่มีคำถามนะคะ สามารถสอบถามไว้ในช่องทาง Facebook IG หรือว่า Line แอดนะคะ แอมทิ้งไว้ที่ description box ด้านล่างนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ